สวัสดีจ้า วันนี้พามาชมจระเข้ยักษ์แห่งบึงสีไฟนะคะ อำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรนะคะ ใหญ่มากๆ นะคะ ถ้าเป็นจระเข้จริงก็งับคนได้เป็น10-20 คนละมั้งคะเนี่ย ถ้าขึ้นมาเป็นจระเข้จริงเนี่ยสะเทือนไปทั้งเมืองเลยนะคะ พาชมรอบๆลำตัว ใหญ่มากๆ เลยค่ะ พาเดินรอบๆนะ ข้างในน่าจะเข้าได้นะ เพราะว่ามีแอร์นะ ข้างในท้องจระเข้ แต่ประตูอยู่ทางไหนไม่รู้ อันนี้พามาชมหางมันเลยนะคะ หางมันอยู่นี่ค่ะ นี่ค่ะหาง นี่ด้านหางนะคะ ด้านหาง จะโคตรเคี้ยว ค่ะ ใครที่ได้มาจังหวัดพิจิตรค่ะ อย่าลืมแวะมาชมนะคะ ที่บึงสีไฟนะคะ จะเห็น ท่าน ขึ้นมาตะงานอยู่ข้างริมบึงสีไฟเลยนะคะ ความใหญ่ความยาว ความยักษ์ ยังไม่เห็นรายละเอียดนะคะ ตอนนี้เดินพาชมรอบๆก่อนค่ะ ดูส่วนแขนส่วนขานะ ใหญ่ยักษ์มากๆ อันนี้ก็เล็บเนาะเล็บ ค่ะเล็บเนี่ย โอ้ถ้าเป็นของจริงขึ้นมานี่สะเทือนทั้งเมืองจริงๆเลยนะคะ ใหญ่มากดูเขี้ยวนะเขี้ยว นี่ส่วนปาก อย่าลืมนะคะ ท่านใดมาจังหวัดพิจิตรนะคะ นอกจากจะมาสักการะหลวงพ่อเพชรแห่งวัดท่าหลวงแล้วนะคะ ก็อย่าลืมแวะมาชมที่บึงสีไฟนะคะ จระเข้ ตนนี้ก็ ยืนอ้าปากรออยู่นะคะ บึงสีไฟนี่ก็จะห่างจากวัดท่าหลวงประมาณ2 กิโลเมตรนะคะ ค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ของจังหวัดพิจิตรนะคะ นอกจากมาสักการะวัดท่าหลวงแล้วก็ มาบึงสีไฟ ไม่ห่างไกลกันเท่าไหร่ค่ะ ตามนี้เลยนะคะ เป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดพิจิตรนะคะ จะพูดว่าบึงสีไฟหรือเอเคยักษ์เนี่ย ไม่มีใครไม่รู้หรอกว่าเป็น จังหวัดพิจิตรนะคะ บริเวณรอบๆก็จะร่มรื่นสวยงามแบบนี้ค่ะ เงียบสงบ แล้วก็จะมีศาลาริมน้ำนะคะ บึงสีไฟก็จะมีศาลายื่นออกไป ค่ะ เรามาเดิน ออกไปชมริมน้ำกันนะคะ ตรงนี้เขากำลังก่อสร้างนะคะ ตรงรูปปั้นพญาชาละวันนะคะ ภาวนารูปปั้นทรงภาวนาศิลป์นะคะเนี่ย เขากำลังก่อสร้าง แล้วก็มีบริวาร3ตนนะคะ เป็นจระเข้3ตน ที่คอยเป็นบอดี้การ์ดอยู่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นจระเข้อีกตนหนึ่ง กับแม่นาง อะไรเนาะแม่นาง พาเดินออกไปศาลาริมน้ำค่ะ พาชมศาลาริมน้ำ ศาลามี2ศาลานะคะ ฝั่งทางนี้ แต่นี้มันจะมีตรงกลาง แล้วก็ยื่นออกไปอีกอะค่ะ บึงสีไฟ แต่ส่วนในน้ำไม่มีจระเข้ตัวจริงนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นศาลาตรงกลางนะคะ จะมียื่นออกไปอีก1ศาลา